คุณแม่แชร์เรื่อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านมาอีกแล้วนะคะ รอบสามนะคะ เงินชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองห้าหกสองทับหกสาม นะคะ รอบที่สาม มาเช็คกันดูนะคะว่ารอบนี้นะคะ ข้าวชนิดไหนจะได้รับนะคะ แล้วก็คาดว่าจะจ่ายเงินชดเชยวันไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันค่ะ ก่อนติดตามชมรายละเอียดนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะ วันที่ แปด พย หกสอง นายเกียงศักดิ์ตาปนานนท์นะคะ นายกสมาคมโรงสีข้าวไทย ในฐานะกรรมการในคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ได้กล่าวว่าสำหรับการเคาะราคาประกันเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวในรอบที่สาม เพื่อที่จะจ่ายเงินชดเชยนะคะ ส่วนต่างให้กับเกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวปี สองห้าหกสองทับหกสาม รอบที่หนึ่ง ในงวดที่สามนะคะ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสอง นี้ คาดการณ์ว่าราคาข้าวเปลือกเจ้า คาดการณ์ว่าทางรัฐบาลนะคะ น่าจะจ่ายใกล้เคียงกับข้าวรอบที่แล้วหรือบวกลบเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ากลุ่มชาวนาในส่วนนี้คาดว่าจะเหลือไม่มาก เพราะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวนาส่วนใหญ่ที่จ่ายไปแล้วในรอบแรก ส่วนในกลุ่มของข้าวเปลือกหอมปทุม คาดว่าจะจ่ายเพิ่มไม่มากนะคะ หากเทียบกับรอบที่แล้ว ส่วนข้าวหอมมะลิกับข้าวหอมจังหวัดราคาเทียบเคียงกับประกันรายได้ ขณะที่ข้าวเปลือกเหนียวยังราคาสูงนะคะ ไม่ต้องจ่ายชดเชย เงินส่วนต่างให้กับชาวนา ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับโครงการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ห้า ชนิด โดยจะมีการจ่ายเงินชดเชยค่าส่วนต่างประกันรายได้ข้าวนะคะ ในรอบที่สาม ซึ่งจะมีการเคาะราคาประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสอง นี้ และก็อีก สาม วันหลังจากประกาศราคาอ้างอิงนะคะ ก็คาดว่าจะจ่ายให้กับเกษตรกรนะคะ ซึ่งคาดว่าข้าวที่จะได้รับในรอบที่สามนะ ก็มีข้าวเปลือกเจ้า แล้วก็ข้าวหอมปทุมธานีนะคะ ส่วนข้าวอีกสามชนิดนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะได้รับในรอบที่สามไหมนะคะ ข้าวเหนียวนี้ราคายังสูงอยู่อาจจะไม่ได้รับเงินชดเชยในรอบนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมข้อมูลข่าวสาร ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องขอขอบพระคุณค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ